เพราะตัวฉันเองคงไม่มีวันได้อยู่กับเธอจนวันสุดท้ายเพราะว่าเจ้าหญิงต้อง
ใส่คาราโอเกะที่กำลังฮิตใน TikTok ง่ายๆภายในหนึ่งนาทีมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดแอป CapCut ขึ้นมาค่ะ ข้อความด้านบนนะคะ จะมีคำว่าเล่นเพลง กดเข้าไปเลยค่ะ และจะมีแบบให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย เราชอบเพลงไหน จิ้มเข้าไปเลยจ้า
เพราะ เพราะตัวฉันเองคงไม่
เราเลือกเพลงนี้นะ เลือกใช้แม่แบบ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการเลยค่ะ และกดดูตัวอย่างได้เลยจ้า
เพราะตัวฉันเองคงไม่มีวันได้อยู่กับเธอจนวันสุดท้ายเพราะว่าเจ้าหญิงต้องคู่เจ้าชายและฉันเป็นตัวร้ายคงไม่มีวันได้ครอบครองฉันทำตัวเองให้เป็นตัวร้ายเพราะฉันเกิดมาเพื่อฆ่าเจ้าชายและฉันต้องตายในตอนสุด
เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดส่งออกได้เลยนะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะคะ